สวัสดีครับ Viewfinder Review ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาว่ากันถึงภาพยนตร์เรื่อง Mickey 17 ครับ ไม่มี spoil นะครับ บอกเอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ จะเป็นการพูดถึงภาพรวมความรู้สึก แล้วก็มาสรุปให้คะแนนกันนะครับว่าหนังเรื่อง Mickey 17 ของพงจุนโฮเรื่องล่าสุดนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมเริ่มจากแบบนี้ก่อนครับ Mickey 17 ของพงจุนโฮเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพนี้เป็นภาพแรก ปล่อยออกมาก่อนที่หนังจะปล่อยตัวอย่างนานพอสมควรครับ เป็นภาพของโรเบิร์ตแพตตินสันกลับหัวและอยู่ในเครื่องอะไรสักอย่าง ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรบอกกับเราเลยครับว่า Mickey 17 จะมาในอารมณ์ไหน แต่ว่าจากภาพนี้ใบเดียวเนี่ยเราเนี่ยผมเองเนี่ยเรียกว่าเราเลย ผมเองเนี่ยกระทั่งเป็นหนังพงจุนโฮนะครับยังแอบคิดเลยว่าสงสัยพงจุนโฮจะมาฝั่งเครียดจะมาแบบตึงๆมาเหมือนคริสโตเฟอร์โนแลนอะไรแบบนั้น จนกระทั่งตัวหนังปล่อยตัวอย่างออกมาพร้อมกับเขาเรียกว่า direction ทั้งหมดของหนังครับที่มาประมาณภาพโปสเตอร์ใบนี้ ทุกอย่างมาในทิศทางนี้ครับ ตัวอย่างก็มาในทิศทางนี้ สื่อในการประชาสัมพันธ์ทุกอันก็มาในทิศทางนี้ก็คือตลกแปลกๆครับ <laughs> บงจุนโฮก็ยังเป็นบงจุนโฮแหละครับ ตัวหนังมีความตลกแปลกๆ มีความกัดจิกเสียดสี เรื่องชนชั้น คนรวย คนจน ชนชั้นแรงงาน ชนชั้นปกครองอะไรแบบนั้นครับ พร้อมกับการปล่อยเนื้อหาของหนังออกมาอย่างชัดเจน ตั้งแต่การโปรโมทเลยว่า Mickey 17 เนี่ยเล่าเรื่องของไอ้มิกกี้ที่มันไปเข้าโครงการอะไรสักอย่างทำให้ตัวมันเนี่ยตายแล้วจะถูกสร้างตัวใหม่ขึ้นมา แล้วก็อัปโหลดความทรงจำเก่าให้มันต่อเนื่อง เป็นมนุษย์ในหนังเขาใช้คำว่าเป็นมนุษย์ใช้แล้วทิ้งนะครับ ตอนก่อนไปดูนะ หรือว่าตอนดูใช้คำนี้ดีกว่า ตอนดูไปแล้วนิดๆนะ ผมแอบรู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันนะ เราไม่น่ารู้ก่อนเลยอะว่ามิกกี้เป็นมนุษย์ใช้แล้วทิ้งอะถ้าเรามารู้ทีหลังว่ามิกกี้เป็นมนุษย์ใช้แล้วทิ้ง ฉากเปิดของเรื่องมันน่าจะน่าตื่นเต้นกว่านี้ เพราะว่าหนังเปิดด้วยการที่ทำให้เราเห็นว่ามิกกี้เนี่ยอยู่ในอุโมงค์หิมะอะไรบางอย่างครับ เหมือนกับตกลงมา และแกก็คุยกับตัวเองว่าโอ้ตกลงมาขนาดนี้เนี่ยตัวหักครึ่งมันน่าจะตายไปแล้วทำไมมันไม่ตายวะเนี่ยโอ้เจ็บทรมานจังเลยแล้วกูจะทำยังไงต่อวะมีเครื่องบินมาแล้ว แล้วก็มีเพื่อนมาช่วยนะครับและไอ้เพื่อนที่มาช่วยก็เป็นสตีเวนยอนแล้วก็มันก็เหมือนไม่ช่วยนะครับมันก็มาแบบเอ้ยมิกกี้เป็นไงบ้างเอ้ยฉันเจอปืนไฟกระตกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันเก็บกลับไปแล้วกันนะแกก็โชคดีแล้วกันนะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่อันเนี้ยผมว่าถ้าตอนที่ดูนะฮะตอนที่ดูแอบคิดว่าถ้าเราไม่ได้รู้ก่อนว่ามันเป็นตัวก๊อปปี้เนี่ยอาจจะน่าตื่นเต้นกว่านี้ไหมแต่สุดท้ายไม่ใช่ครับการเปิดเผยว่าหนังเล่าเรื่องราวของตัวละครมิกกี้ที่สามารถก๊อปปี้ตัวเองออกมาที่มีความเป็นอยู่แบบตัวเองมีการก๊อปปี้ตัวเองเป็นตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยเป็นพล็อตหลักที่เปิดเผยได้ยิ่งไปกว่านั้นก็คือตามชื่อหนังบอกครับ Mickey 17 คือเรื่องราวของไอ้มิกกี้หมายเลข17ที่มีปัญหา เพราะว่าคนนะคิดว่ามันตายไปแล้วไอ้โปรเจกต์ที่ว่าก็เลยไปปริ้นไอ้มิกกี้ 18 เนี่ยมิกกี้ 18 ขึ้นมาใหม่แล้วไอ้17ไอ้17 กลับไปเอ้าอีก18กูยังไม่ตายเขาปริ้นมึงออกมาทำไมเนี่ยแล้วก็เกิดความโกลาหลครับนั่นคือสิ่งที่เขาให้เราดูในตัวอย่างแต่หนังมีอะไรเยอะกว่านั้นเยอะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องที่มาที่ไปของมิกกี้เลยว่าทำไมมิกกี้เนี่ยมันถึงมาอยู่ในโปรเจกต์มนุษย์ใช้แล้วทิ้งผมว่าหนังตั้งต้นจักรวาลความเป็นอนาคตของหนังเรื่องนี้ได้น่าสนใจผมไม่เฉลยโครงการนะว่ามันคือโครงการอะไรใครอยากรู้ไปดูในหนังมิกกี้17เอาเองแต่ไอ้มิกกี้เนี่ยอยากเข้าโครงการนี้มากก็เลยไปเซ็นเพื่อที่จะไปถ้าไปเป็นมนุษย์แบบอาสาสมัครธรรมดาไม่ได้ผมเอาตำแหน่งนี้ก็ได้มนุษย์ใช้แล้วทิ้งเนี่ยไอ้คนรับสมัครก็ถามแล้วนะครับว่าอยู่อ่านแล้วใช่ไหมเนี่ยไอ้ข้อกำหนดเนี่ยเป็นปึกๆเนี่ยชัวร์แล้วใช่ไหมจะเป็นมนุษย์ใช้แล้วทิ้งเนี่ยไอ้ไม่มีใครสมัครเลยนะตำแหน่งเนี่ยแกเอาจริงๆใช่ไหมมิกกี้ก็เหมือนเรานะครับเหมือนเราทุกคนเวลาเราสมัครอะไรสักอย่างในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วเราก็ apply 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 เซ็นแล้วสุดท้ายไม่ได้รู้ว่าข้อกำหนดเขาเป็นยังไงแล้วก็มาโวยวายทีหลังว่าทำไมเอาเปรียบแล้วแบบนี้ก็เขาเขียนบอกแล้วมึงไม่อ่านซะก่อนแต่ว่าไอ้คนเขียนก็น่าแหมไม่อยากใช้คำหยาบก็แย่นะครับกูเขียนรายละเอียดกูจะไปอ่านยังไงไหวแต่มิกกี้ไม่ได้อ่านอะไรเลยครับไม่ได้อ่านกระทั่งไอ้คนที่อยู่ในโครงการเนี่ยบอกมึงอ่านก่อนมันซับซ้อนมันแบบว่ามันต้องการความสมัครใจและความเข้าใจในโปรแกรมมนุษย์ใช้แล้วทิ้งเนี่ยอย่างจริงๆถ้าไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยเป็นไม่ได้มนุษย์ใช้แล้วทิ้งเนี่ยแต่มิกกี้ก็สุดท้ายก็กลายเป็นเข้าโปรแกรมมนุษย์ใช้แล้วทิ้งครับสิ่งที่น่าสนใจคือพงจุนโฮให้รายละเอียดเกี่ยวกับไอ้โปรเจกต์มนุษย์ใช้แล้วทิ้งกับ setting ของโลกอนาคตที่ว่าเนี่ยน่าสนใจมากครับเพราะว่าในโครงการนี้เนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของผู้นำโครงการที่เป็นอดีตผู้สมัครเหมือนสมัครนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีอย่างนั้นแหละครับเป็นพี่มาร์ค ลาฟาโลแล้วมีคุณภรรยาเป็นโทนี่คอลเลตโอ้โหประทานโทษนะครับเฮี้ยมากสองคนนี้เฮี้ยมากแล้วเขาล้อเลียนตลกมากเลยนะเขาบอกว่าที่ไอ้มาร์ค ลาฟาโลเนี่ยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันลงเลือกตั้งเนี่ย 3-4 รอบแล้วไม่ได้สักทีมันก็เลยมีกลุ่มคนที่ศรัทธากลุ่มนึงอ่ะมีกลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับกลุ่มนึงอ่ะเรามาทำอันนี้กันแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปหาชีวิตใหม่ของเราที่อื่นมันยุ่งกับแว่งแล้วเลือกตั้งไงกันเราก็ไม่ได้แล้วก็จับเฉพาะกลุ่มคนที่ศรัทธาตัวเองนะครับเอามาอยู่แล้วก็นอกจากจับกลุ่มคนที่ศรัทธาตัวเองก็จับกลุ่มคนที่เหมือนเอา10,000 บาทล่อนะครับคนที่ไม่มีความหวังนะคนที่แบบว่าชีวิตแบบมันไม่มีโอกาสไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตคนเหมือนมิกกี้นะครับแต่เป็นหนี้เป็นสินไม่มีที่ยืนในสังคมงานการก็ไม่มีทำไม่รู้จะเอายังไงดีนะครับการเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นทางที่ดีกว่าแล้วอยู่ๆเขาตังมาให้10,000แล้วก็ happy ถูกไหมครับมาร์ค รัฟฟาโลในเรื่องนี้ก็ทำแบบนั้นครับก็ตั้งโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาแล้วก็ได้ใจคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นแบบว่าโคตรโคตรโคตรรากหญ้านะครับโคตรแบบว่าแบบคือทำมาหากินที่นี่ไม่ได้แล้วเนี่ยที่โลกนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยก็ไปเข้าโครงการกับแก แกก็เป็นผู้นำที่แย่มากนะครับ <laughs> นี่คือเสน่ห์ของหนังพงจุนโฮครับตั้งแต่ The Host นะมาที่ Snowpiercer มาที่อะไรอะอกจาหนัง Netflix ที่มีหมูมาที่ Parasite หนังพงจุนโฮพูดเรื่องชนชั้นตลอดเวลาครับชนชั้นปกครองชนชั้นผู้นำในสังคมก็จะทำตัวแบบหนึ่งชนชั้นที่อยู่ภายใต้การปกครองที่เป็นคนระดับล่างก็จะต้องถูกกดให้ต้องทำตัวแบบนึงแล้วหนังพงจุนโฮเนี่ยด้วยความที่เขามีสันดานเป็นแบบขี้แซะขี้ล้อเลียนนะครับแกก็จะไม่ทำให้แต่ละชนชั้นเนี่ยมีความคลุมคลุมเครือเครือเป็นตัวละครกลมกลมดำก็ไม่ดำขาวก็ไม่ขาวออกเทาๆจะดีจะชั่วไม่รู้กูดำปีเลยไอ้เฮียดีเฮียก็แบบบ้าเฮียเลยเลวแล้วก็โง่โง่เลวทัศนคติไม่ดีไม่ได้เรื่องเสือกมีตังค์และได้โอกาสได้จากไหนก็ไม่รู้มึงทำไมได้ตรงนี้ว่ามึงโง่ขนาดนี้เนี่ยแล้วดูพงจุนโฮเขาก็เกลียดชนชั้นผู้นำมากนะครับเขาก็ให้สองตัวละครเนี่ยผัวเมียผู้นำโครงการเนี่ยนอกจากจะชั่วบัดซบแล้วยังโง่บัดซบด้วยนะครับไม่รู้ไปเอาตัวอย่างผู้นำที่ไหนมา <laughs> คือโง่ระดับแบบปราศัยเองก็ไม่ได้ไงครับก็โดนไอ้ spokesman อ่ะโดนไอ้คนแบบเขาเรียกว่าอะไรโดนโฆษกมันอ่ะปั่นหัวตลอดเวลาว่านายครับเดี๋ยวนายไปซีนนี้เนี่ยนายยิ่งใหญ่ผมจะถ่ายวิดีโอนายไว้นายออกไปเปิดตัวยิ่งใหญ่นะแล้วนายก็แบบว่าเนี่ยจะเป็นช็อตประวัติศาสตร์เราจะไปสร้างช็อตดีกันนายเชื่อผม work แน่และไอ้มาร์ค รัฟฟาโลเชื่อตลอดเวลาครับเพราะมันโง่เนี่ยคือ setting ของโครงการที่มิกกี้ไปอยู่คือระดับผู้นำนี่ก็สูงและมากแล้วนะไอ้ผู้ปฏิบัติการที่อยู่ภายใต้การนำของไอ้มาร์ค รัฟฟาโลกับเมียนี่ก็ต่ำลงมาระดับนึงแล้วนะไอ้ต่ำลงมาอีกระดับนึงคืออาสาสมัครนี่ก็ต่ำมากแล้วนะโอ้ไอ้มนุษย์ใช้แล้วทิ้งไอ้มิกกี้นี่ไม่โอ้ต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารนะครับคนในโครงการโดยเฉพาะผู้นำไม่มองมิกกี้ว่าเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไปนะครับทุกคนมองว่ามิกกี้มันก็เหมือนเศษเนื้อที่ปริ้นออกมาจากพรินเตอร์น่ะเดี๋ยวมันตายก็ปริ้นมาใหม่ก็ไม่ให้ค่าความเป็นคนเลยแม้แต่น้อยครับแล้วสิ่งที่มนุษย์ใช้แล้วทิ้งอย่างมิกกี้ต้องทำในภารกิจโอ้พงจุนโฮก็โหดมากนะครับตัวอย่างเช่นในซีนแรกๆที่เราได้เห็นว่าไอโครงการเนี่ยมันพริ้นไอ้มิกกี้ออกมาทำไมแล้วเขาใช้งานมันแบบไหนเนี่ยมันออกไปลอยอยู่นอกอวกาศนะครับแล้วก็ไปซ่อมอะไรบางอย่างอยู่ไอ้วิทยุก็ซ่อมวิทยุก็บอกเข้ามามิกกี้เป็นยังไงบ้างเรียบร้อยไหมมิกกี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมซ่อมสิ่งที่ให้มาซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อฉันจะบอกนายว่าเราไม่ได้ให้มาซ่อมสิ่งที่นายซ่อมอยู่หรอกเรามาทำการทดสอบว่าถ้าร่างกายของนายโดนรังสีตรงๆเนี่ยจะทนรับรังสีได้นานแค่ไหนนายอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็คอยรายงานเรานะว่าตาบอดหรือยังแสบไปที่ผิวหนังหรือยังหายใจติดขัดหรือยังหรือว่าใกล้จะตายหรือยัง
เฮ้ยรายงานยังไงครับคือรายงานเรื่อยๆจนกว่ามึงจะตายแล้วพอไอ้มิกกี้รายงานโอ้ผมมองไม่เห็นแล้วครับผมแสบตามากเลยครับโอ้ผิวหนังเริ่มร้อนๆเหมือนโดนอะไรเผาไหม้ครับ ในห้อง control คุยกันเฮ้ยกูก็อยากรู้เว้ยถ้ามันถอดถุงมือในอากาศในอวกาศเนี่ยแม่งเป็นไงวะ
มิกกี้เราต้องการเห็นว่ารังสีถ้าโดนสัมผัสกับร่างกายโดยตรงจะส่งผลยังไงบ้างนายถอดถุงมือได้ไหม
ครับถอดถุงมือนะครับแล้วมันก็ต้องถอดนะครับ เพื่อจะตายน่ะแล้วเขาก็อัปโหลดไอ้ความทรงจำก่อนที่มันจะตายเนี่ยกลับเข้าไปเท่ากับว่าไอ้ที่นี่ก็ตายทรมานซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับจนมันชินน่ะชินชากับความตายนี่มันเป็นมิติของวิธีคิดของหนังที่น่าสนใจมากนะครับตัวละครที่มารับหน้าที่เป็นมนุษย์ที่ใช้แล้วทิ้งเริ่มชินชากับความตายจนไม่ค่อยเข้าใจว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่มันคือยังไงนะมันตายมันมีไหมหรือเดี๋ยวตายกูก็ปริ้นมาใหม่ไหมแล้วไอ้ปริ้นมาใหม่นี่ใช่กูไหมเนี่ยนี่ก็หนึ่งในระดับที่น่าสนใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็รู้สึกแบบหนังที่มีตัวละครเป็นอมตะเนี่ยมักจะพูดเรื่องนี้ครับคือความเป็นอมตะหลายครั้งไม่ใช่พรจากสวรรค์นะแต่เป็นคำสาปจากนรกไอ้พวกแวมไพร์น่ะโดนไม่ได้เรื่องดีเลยอยู่มาเป็นไอ้ครอบครัวใน Twilight อย่างนั้นเนี่ยเป็นไปได้ขอตายดีกว่าอย่างเงี้ยซึ่งผมบางทีผมก็ไม่เข้าใจแวมไพร์นะแวมไพร์หลายตัวก็โอดครวญเนี่ยความเป็นอมตะไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่ปรารถนาของพวกเราความตายต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่พวกเราปรารถนาการอยู่เป็นอมตะแบบนี้ไม่ใช่คำพรจากสวรรค์แต่มันคือคำสาปจากนรกมึงก็เดินไปให้แดดเลียสิเหี้ยมึงจะได้ตายง่ายแค่นั้นเองแดกกระเทียมก็ได้ <laughs> โอดควรอยากตายแล้วก็ไปไล่ฆ่าคนแล้วไม่ตายสักทีเนี่ยแล้วสุดท้ายมึงไปโดนแดดบึ้มเนี่ย <laughs> มึงก็แค่เดินไปจะตะวันออกเนี่ยตะวันออกมึงก็ไปหลบในโลงทำไมมึงก็จะได้พบกับความตายที่มึงใฝ่หาแล้วนี่เป็นความคิดที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเวลาตัวละครแวมไพร์มันโอดครวญนะครับกลับมาที่มิกกี้มิกกี้เป็นตัวละครแบบนั้นครับเริ่มสับสนว่าความหมายของชีวิตมันประมาณไหนกันแน่ไอ้ชั้นที่ปริ้นออกมาเนี่ยตกลงแบบยังไงวะนั่นคือหนึ่งระดับละชั้นแรกละอีกชั้นหนึ่งยิ่งน่าสนใจเข้าไปใหญ่ครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยบอกกับเราตั้งแต่ตัวอย่างและว่ามิกกี้ปั๊ม17 17 ออกมาบังเอิญไอ้โปรเจกต์ไม่รู้ว่า17ไม่ตายแต่มันรอดมาด้วยอะไรได้เนี่ยไปดูในหนังเอานะครับอันนี้เจ๋งสุดท้ายมันกลับมาที่สถานีทดลองโอ้ผมกลับมาแล้วครับไม่ตายไอ้คนนึกว่าตายอีกเขาปิ้น18ออกมาแล้วซ้ำกันเราก็นึกว่าจะเป็นมุกแบบหนังแบบตัวละครหน้าตาเหมือนกันนะครับก็จะนำมาซึ่งมุกต่างๆมากมายถูกไหมการที่อยู่ๆมีตัวละครที่ก๊อปปี้มาแล้วหน้าตาซ้ำกันแต่ว่าเขาใส่เงื่อนไขไว้นิดนึง คือ1ไอ้กฎหมายการก๊อปปี้มนุษย์ในหนังเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามครับเขาไม่ให้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีตัวซ้ำเขาว่าเรียกว่า multiple รุนร้ายแรงมากมึงก๊อปได้แต่มึงต้องรอให้ชัวร์ก่อนว่าตัวเก่าตายถ้ามึงไปก๊อปมาแล้วมันซ้ำกันนะมันจะนำไปสู่การก่ออาชญากรรมที่มันเกิดขึ้นมันเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์นะผมใช้คำนี้มันเคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ดังนั้นการมีมิกกี้2ตัวเป็นสิ่งต้องห้ามพงจุนโฮก็เป็นพงจุนโฮครับมันทำความมีตัวซ้ำมันทำความมี18กับ17อยู่ในโลกเดียวกันเนี่ยได้น่าสนใจมากครับทั้งดีลกันว่าเราจะอยู่แบบไม่มีใครรู้เลยทำยังไงเราจะดีลกันแบบว่ามึงวันคู่กูวันคี่ไหมรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์รวมไปถึงเรื่องมึงตัวเดียวกันมั้ยวะอันนี้น่าสนใจมากครับแล้วมันทำให้เรากลับมานึกย้อนว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่ตัวก๊อปปี้ของเราจะต่างกับเราขนาดนี้เรามาจากชุดความคิดเดียวกันนะแต่ว่าเราเจอกับความจริง บางอย่างในช่วงเวลาที่ต่างกันนิดเดียวเองอะตัวหนึ่งเพิ่งจะรอดจากความตายอะไรบางอย่างมาในขณะที่ตัวอีกตัวหนึ่งมีความทรงจำทั้งหมดในอดีตนะก็งงๆตอนตายแต่กลับมาใหม่ละมีช่วงที่แบบมันเขาเรียกว่ามีเฟิร์มแวร์ช่วงที่ไม่เหมือนกันนิดเดียวนะฮะคือช่วงเวลาที่ไอ้17รอดโหมันเปลี่ยนให้มิกกี้2คนไม่เหมือนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอในหนังเขาเรียกว่าตัวหนึ่งเป็นมิกกี้อ่อนนุ่มนะฮะไม่อยากจะออกไปผมไม่อยากจะทำอันนี้ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับเนี่ยเป็นไอ้ที่มิกกี้แบบยอมอ่ะไอ้18ปั๊มมาใหม่ไม่ยอมใครเลยเป็นมิกกี้สู้คนอย่างนั้นอ่ะผมว่าน่าสนใจครับเพราะว่าในขณะที่เราเห็นหนังคนสองบุคลิกมาเยอะเราเห็น Me Myself and Irene เราเห็นต่างๆอ่ะที่แบบว่าโอ้เป็นตัวเดียวกันนะแต่มีบุคลิกอื่นที่ซ่อนอยู่แล้วอยู่ๆมันโผล่ออกมาโอ้ยังกับคนละคนแล้วนักแสดงก็ใช้ความสามารถในการแสดงทำให้เราเห็นว่าหน้ามันเหมือนกันแต่ข้างในมันคนละคนกันเฉยเลยเนี่ยหลายเรื่องมากครับจิมแคร์รีเล่น Me Myself and Irene เจมส์แม็กอวอยเล่นใน Split อย่างเงี้ยเราก็เห็นความอัศจรรย์ในฐานะนักแสดงแบบนั้นแต่โรเบิร์ตแพตตินสันเหมือนขึ้นไปเกียร์หนึ่งฮะด้วยการเล่นเป็น17กับ18เหมือนกับคนละคนกันนะแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นคนคนเดียวกันอยู่ในนั้นครับคือมึงอย่างก็คนละคนกันแต่มึงคนเดียวกันนอกจากหน้าเหมือนกันนะมันมีบางอย่างที่เชื่อมโยงถึงกันอยู่ครับโอ้อันนี้เล่นเก่งมากครับเป็นการโชว์ความสามารถในการแสดงที่น่าสนใจมากแล้วโรเบิร์ตแพตตินสันนะผมไม่แน่ใจว่าแกไปแบบแกเจ็บช้ำการที่แกเป็นเอ็ดเวิร์ดคาร์เลนที่มันหล่อเกินไปใน Twilight แล้วแกเคยให้สัมภาษณ์ว่ากูไม่น่าเล่นเลยนั่นน่ะว่าแบบไม่ค่อยประทับใจการเล่น Twilight เนี่ยแล้วคนชอบแกหล่ออันนั้นน่ะขนาดนี้เลยเหรอคำว่าขนาดนี้เลยเหรอคืออะไรครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าไอ้แพตตินสันไม่ชอบลุคหล่อเว้ยสงสัยจะมีปัญหากับลุคหล่อของตัวเองใน Twilight เว้ยก็คือตอนมันเล่น The Rover เยินมากนะครับตอนเล่น The Rover อะ <coughs> เละมากตอนนั้นเพิ่งจบจาก Twilight ใหม่ๆเลยแล้วโอ้โหไอ้นี่ขนาดนี้เลยวะเนี่ยมันเล่นเลยโอ้โหเบอร์นี้เลยเหรอวันนี้มาเล่นมิกกี้ก็เหมือนเดิมฮะครับผมไม่ไอ้กระหยองก็แหย่งนะฮะ เล่นดีมากเลยผมว่าดีกว่ามันเล่นหล่ออีกอะ <laughs> นั่นคือภาพรวมของ Mickey 17นะฮะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจและอยากจะขีดเอาไว้หน่อยเผื่อว่าใครฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วยังรู้สึกแบบ แต่ขอตัดสินใจอีกนิดนะกระตุ้นอีกนิดนึงด้วยเรื่องสัตว์ประหลาดครับเราดูหนังพงจุนโฮมาเนี่ยบางเรื่องเป็นมนุษย์ธรรมดาพวกพาราไซบางเรื่องเป็นหนังสัตว์ประหลาดเลยแล้วก็พงจุนโฮสร้างสัตว์ประหลาดในเรื่องได้ไม่เหมือนใครดีครับได้ไม่เหมือนใครไปว่าอะไรมันดูมีหัวจิตหัวใจนะครับไม่ว่ามันจะหน้าตาอันดีไซน์อะไรวะเนี่ยขนาดไหนก็ตามอย่างไอ้มนุษย์ปลาใน The Host มนุษย์ปลาใน The Host เนี่ยก่อการลักเด็กนะที่ริมแม่น้ำฮานแล้วแม่งเอาไปซ่อนพ่อแม่เขาก็เดือดร้อนไปตามหาแล้วครับแล้วสุดท้ายก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นแต่ตัวมนุษย์ไอ้ปีศาจปลาในเรื่อง The Host เนี่ยมีมิติบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแบบไม่รู้มันมีวิธีคิดอะไรของมันวะมันดูมีแววตาแปลกๆที่เราสนใจและมีความสงสัยครับนี่คือมันไม่ได้เป็นแบบสัตว์ประหลาดเดินหน้าฆ่าลูกเดียวเหมือนพวกก็อดซิลล่าอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็อดซิลล่าอาจจะมีมิติบ้างเหมือนในพวกปีศาจในอุลตร้าแมนอะไรแบบนั้นน่ะที่แบบว่าออกมา แล้วก็ไล่ฆ่าคนแม่งไม่สนอะไรเลยอ่ะหรือเหมือนไอ้มังกรในดีวอของเกาหลีด้วยกันอย่างนั้นอ่ะไอ้ The Host ไม่ใช่อย่างนั้นครับมันดูมันมี ecosystem ของมันแปลกๆนะพงจุนโฮออกแบบน่าสนใจครับหรือหนังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะผมจะบอกแบบนี้ก่อนหนังมันออกจะมันจืดๆแปลกๆชาๆอยู่แต่ว่าตอนดูก็สนุกดีอกจาไอหมูฮิปโปผมใช้คำนี้หมูฮิปโปแม่งถ้ามันออกช้ากว่านี้นะผมว่ากระแสหมูเด้งจะทำให้ไอหมูอกจาได้ดังกว่านี้หน้าตาคล้ายๆไอหมูเด้งอกจาเนี่ยเป็นหมูพันธุ์ใหม่ที่ในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าเขาตัดต่อพันธุกรรมขึ้นมาเพื่อเป็นสัตว์บริโภคเลยเขาเอามากินคือแม่งอร่อยแล้วให้เนื้อเยอะคุณค่าทางสารอาหารดีโตไวคือตอบโจทย์ทางด้านการเป็นปศุสัตว์เลยคือผลิตอาหารแต่บังเอิญน่ะอีน้องเด็กนางเอกเนี่ยได้ไปเอาไอ้อกจาที่มาเลี้ยงเอาแล้วเหมือนข้อห้ามใน Silver Spoon นะครับมึงอย่ารักสัตว์ปศุสัตว์ห้ามมีหัวจิตหัวใจเลี้ยงมันเหมือนหมาไม่ได้ลูกหนูเลี้ยงมันเหมือนหมาหนูก็ผูกพันมันกินมันลงได้ไงอ่ะแน่นอนก็ไม่อยากให้ฆ่าไอ้อกจาครับและไอ้หมูฮิปโปที่ชื่ออกจาก็กลายเป็นตัวละครที่น่าสนใจดีนั่นแหละครับใน Mickey 17 ก็มีสัตว์ประหลาดเหมือนกันแต่เขางำเอาไว้ตัวอย่างเขาแทบไม่ให้เราเห็นเลยหรือกระทั่งพอเราเห็นในเรื่องอ่ะเราจะรู้สึกทันทีครับว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่น่ามีอะไรดูธรรมดาแต่เป็นธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับอันเนี้ยคือจุดที่อยากให้ดูมากๆจริงๆปัดเจ๋งครับมันตั้งใจดีไซน์มาให้เรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่สิ่งมีชีวิตชั้นปรสิตชั้นเหมือนมดปลวกแมลงอ่ะจริงๆไม่ใช่ครับโอ้ยอัพซับซ้อนอัศจรรย์มากนะครับอันเนี้ยจนมาถึงตอนเฉลยตอนท้ายเนี่ยไอ้นี่เจ๋งมากนะครับอยากให้ไปดูกันและนี่คือ Mickey 17 จากผมจิน Viewfinder ใน Viewfinder Review ในคลิปนี้นะครับให้คะแนนเอาไว้หน่อยสำหรับ Mickey 17 ผลงานจากพงจุนโฮเรื่องนี้ผมเนี่ยชอบ Parasite มาก Parasite เป็นหนังที่ผมว่าผมให้10เต็ม10เลย Mickey 17 ผมว่าสนุกกว่าอกจา สูสีกับ The Host แต่ว่าจุดที่ The Host จี๊ดแม่งจี๊ดกว่าจริง Mickey 17 เอาแต่จะแดกจะดันนะฮะจะเสียดสีจะทำไอ้มาร์ค รัฟฟาโลแบบชั่วๆจังไรอย่างนั้นน่ะแต่ในจุดที่คือเขามีความพยายามจะมีจุดที่เป็นดราม่านะดราม่าแบบซาบซึ้งกินใจแบบนั้นแหละแต่ผมว่าไอ้ซาบซึ้งกินใจมันยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่มันยังนิดนึงอะไรแบบนั้นอ่ะดังนั้นผมให้สัก 7.5 เต็ม 10 ก็แล้วกันนะครับสำหรับ Mickey 17 ครับและนี่คือ Viewfinder Review Mickey 17 จากผมจีน Viewfinder คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคนไหนดูแล้วอยากจะแสดงความเห็นคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับหรือว่าใครยังไม่ได้ดูฟังแล้วรู้สึกอยากดูรีบไปดูนะเดี๋ยวมันจะออกจากโรงไปซะก่อนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ